สวัสดีครับ ตอนนี้
อยู่กับช่องลุง
ลุงหลานพาชิม หนูแจมี่ค่ะ
ผมต้นกล้าครับ
ผมจูเนียร์ครับ และวันนี้นะคะเราจะมาแนะนำเมนูหมูกรอบค่ะ โดยใช้
เครื่องทอดไร้น้ำมันนะครับ
แล้วก็ไปเลย และมีวัตถุดิบดังนี้ค่ะ หมูสามชั้นครึ่งกิโลค่ะ
สองเป็นน้ำส้มสายชูครับสามเป็นเกลือครับ
วิธีทำนะคะ เราก็จะต้มหมูสามชั้นในน้ำเดือดประมาณ 10-15 นาทีค่ะ
ขั้นตอนที่สองนะครับ หลังจากเราต้มเสร็จแล้วเราเอาหมูสามชั้นขึ้นมาไว้บนจานชามนะครับ แล้วก็เอาส้อมจิ้มเพื่อจะให้มันทั่วๆนะครับ เพื่อจะให้มันฟู
อ้าวแล้วทำไมมันมีดำๆอ่ะลูกเพราะอะไรครับ
อ๋อเพราะผมมันนี่ออกไปข้างนอกแป๊บเดียวมันหมูไหม้ครับ
อ๋อเราเผลอแป๊บเดียวเองกลับมาอีกทีหนังหมูติดหม้อต้มแล้วใช่ไหมครับ
ครับผม
อันนี้ต้องไปแก้ไขเองนะลูกนะ
ครับ
โอเค
ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะเอาหมูสามชั้นที่หมักเกลือไว้แล้วนะคะ มาหั่นเป็นตารางของหมูสามชั้นข้างนอก
หั่นหนาเท่าไหร่ลูก
หั่นหนาประมาณ1 เซนติเมตรค่ะ
1 เซนหรือประมาณผิวหนังชั้นนอกของหมูถูกต้องไหมคะ
ค่ะ
หั่นไปหั่นไป ที่สอง
ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะนำหมูที่หั่นไว้แล้วนะคะ มาใส่ภาชนะแก้ว แล้วก็นำน้ำส้มสายชูนะคะ มาเทให้ท่วม ประมาณผิวหนังชั้นนอกของหมูค่ะ ประมาณนี้นะคะ นำหนังนำมันของชั้นนอกออกนำคว่ำลงนะคะ
อ่ะพอแช่ประมาณเท่าไหร่คะ
ประมาณ
เวลาแช่นานขนาดไหน
แช่นานประมาณ 15 นาทีค่ะ
แช่ไว้พอ
เมื่อครบ 15 นาทีแล้ว เราออกมา
เราก็ต้องนำหมูออกมาใช่ไหมครับ เพื่อมาซับให้แห้ง
ใช่ครับ
เสร็จแล้วมาทำอะไรต่อ แห้งเสร็จแล้วมาทาเกลือแล้วใส่หม้อถูกต้องไหม
ถูกต้องครับ
โอเคงั้นลงมือทำกันเลย สับให้แห้งไอ้ตอนนี้หมูมันซีดๆนะเพราะอะไรเพราะเราแช่น้ำส้มสายชูใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มันก็จะซีดๆหน่อยนะครับ
เราต้องเอาเกลือไปอบ
ตอนนี้เรา เสียงดังแข่งกับสายฝน ฝนเต็ม <laughs> นะครับซับให้แห้ง
เมื่อเราซับ
ซับมัน
ผิวหนังของคน
เมื่อเราซับความมันของ ผิวหนังของหมูแล้วเราทำไงต่อครับเราก็ต้องเอา
เกลือมาทาครับ
เกลือมาทาเพื่อ ลดความชื้นใช่ไหม
ให้มัน ครับ
งั้นทำเลย ทาทั่วๆเฉพาะผิวหนังมันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เราก็ทาไป
เสร็จแล้วเราต้องเอาหมูไปใส่ในทอดเลยครับ
ในหม้อทอดใส่ไปจัดเรียงให้สวยๆใส่ในหม้อทอดให้สวยๆอีกอันหนึ่ง นะครับ เราทาเกลือเสร็จแล้วเราก็จัดเรียงให้สวยจัดเรียงดีๆสวยๆตรงกลางๆนะอันนี้ โอเคสวยงามครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ทำไงดันเข้าไป
ดันครับ
อึ๊บ เสร็จแล้วก็จับการตั้งเวลากี่นาทีหมุนไปที่กี่องศา200องศา อันดับแรกนะครับครั้งแรกตั้งสุด200องศาแล้วก็หมุนอีกกี่นาที
15 นาทีครับ
เอา15นาทีก่อนนะ15นาที นะครับ เปิดเครื่อง หมุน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  ครับครั้งแรกเราก็จับประมาณ15นาทีก่อนใช่ไหมเราค่อยมาดูใหม่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวมาดูกันใหม่นะพักแป๊บหนึ่ง
เมื่อครบ15 นาทีแล้วเราก็ต้องทำการเปิดดูนะครับ
เปิดดูหนึ่งสองอึ๊บ โอ้ดึงออกมาเลย
โอ้ ตามาก
ตอนนี้เริ่มฟูแล้วเนาะเดี๋ยวต้องอบอีกรอบหนึ่งใช่ไหมครับ
ครับ ครับผม
ใส่เข้าไปใหม่ ทีนี้เราก็ต้องปรับที่อุณหภูมิเหมือนเดิมดันเข้าสุดดันให้สุด
ไม่เสร็จ
ดันตัวนี้ดันให้สุดอึ๊บ ปรับอุณหภูมิเท่าเดิม200ใช่ไหมครับใช้เวลาอีกกี่นาที เอาสักรอบนี้สัก20นาทีแล้วกันเนาะ
ตรงนี้ได้ไหมครับ
หมุนไป20นาทีเลข20ทำไงหมุนไปเรื่อยหมุน หมุนไปครับตั้งเวลา นะครับถึง20นาทีโอเคถ้ากลับเป็น35นาทีแล้วโอเค นะครับเดี๋ยวอีก
20 นาทีเรา
เรามาดูกันใหม่โอเคครับ
ยังไม่ทันใส่เลย หลังจากที่เราตั้งพื้น20 นาทีนะครับ เรามาเปิดดูกันครับ
จากที่เราได้ทอดเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาทดสอบความกรอบของ หมูกรอบกันนะคะ
ว่ามันนี่หน่อยดิ
โอ้หันไม่ออก
เป็นไงบ้าง ฉ่ำไหม
ฉ่ำมากเลยค่ะ มีความกรอบหอม แต่แค่ชิมอย่างเดียวนะคะ
หั่นเป็นลายเต๋ามาเลยดิมันมีเส้นร้อนไหม
ร้อนค่ะ
โอ้ โอ้ย
นี่นะคะผลงานของเราค่ะ หมูกรอบ
แสนอร่อย
อร่อยจริงไหมคะ
อร่อยครับ
อร่อยจริงนะนี้เราลอง test ดีกว่า ให้แขกรับเชิญดีกว่า น้องฟีฟ่าฟีฟ่าลองชิมดิมันกรอบไหม ให้ฟีฟ่าชิมก่อนนะฟีฟ่าอ่ะนี่เรามีน้ำจิ้มแจ่วด้วยนะ
นี่ค่ะ
น้ำจิ้มแจ่วของร้านข้าวหมูทอดกาแฟโบราณบางแวกนะครับ อร่อยจริง ๆ นะครับ เดี๋ยวสูตรเราจะฝากไว้ใต้ลิงก์นะครับอ่ะลองชิมดู อือหือกรอบไหมอร่อยไหมอร่อยทำไง ยกนิ้ว อร่อยอือหืออ่ะจูเนียร์จูเนียร์ลองชิมดูชิมดู
โอ้ยร้อน อย่างนี้ล่ะ
ลองชิมดูอ่ะจิ้มจิ้มจิ้มเดี๋ยวจะมาฟังเสียงนะครับ มันกรอบจริงป่ะเอาใส่ปาก อือหือ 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 เป็นไงครับท่านอร่อยไหม
ค่ะ
สุดยอดเลยอ่ะชิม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 อ่ะต้นอ่ะแจมมี่กินต้นกล้าลองชิมดูลูก อร่อยไหม รสชาติยังไง
เสียงกรอบ
กรอบมากเลยนะ
อร่อยมากค่ะ
อ่ะ
เอาทีนี้แล้วกัน
อืม
ไม่ไหม้
อืม เป็นไง
อืมอร่อยมากครับ
มันยังไม่ทันเคี้ยว อร่อยมากครับ
แต่อร่อยจริงนะ
กรอบเลยฮะ อืม
อันนี้นะคะเป็นผลงานแรกของเรานะคะ ถ้ามีความผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ แล้วเราก็จะปรับปรุงแก้ไขให้เรียบร้อย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
วันนี้ขอลาไปก่อน ติดตามได้ที่ช่อง
ลูกหลานพาชิม
ลูกหลานพา
เย้ บ๊ายบาย นี่นะครับ จะลองให้คุณแม่ลองมาทานดูแล้วให้คะแนนเราว่าเต็ม10จะให้เท่าไหร่ อ่ะคุณแม่ลองชิมดูดิกรอบไหมกรอบหรือแข็ง
กรอบอร่อย
กรอบนะอ่ะได้ให้นบี
ยังเคี้ยวอยู่เลย
เอานบีอยู่
อันนี้
อ่ะลองชิมลองชิมอ่ะลองชิมลองชิม อันนี้หลานทำลองทำครั้งแรก ให้คะแนนหน่อยเต็ม10มันกรอบหรือแข็งก็ไม่รู้
อันนี้แข็ง
<laughs> เท่าไหร่
ได้อยู่
อร่อย
อร่อยอ่ะ
อร่อยอร่อย
โอเค ถือว่าผ่านไหมครับ ผ่านไหม
ผ่านครับ
โอเค โอเค
ฟังเสียง
ต้องอย่างนี้เนี่ยอย่างนี้นี่
นี่
ให้พ่อให้พ่อ
อืม